ครับผมคลิปนี้ซ่อมพัดลมนะครับ ติดผนังนะครับติดผนังข้างฝาฮาตารินะครับเนี่ย ลูกค้าบอกว่า เปิดสวิตช์แล้ว ไม่ไม่ติดนะครับไม่ได้ใช้งานนานนะแล้ว พอดีมันช่วงร้อนพอดี มันไม่ติดนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ หมุนใบพัดนี่มันแกนมันฝืด มีเสียงอืดนะครับ อยากจะหมุนอยู่นะครับมาซ่อมกันเลยครับ ก็แกะใบพัดออกนะครับ สำหรับมือใหม่นี่ ไม่รู้ว่ามันหมุนด้านไหนครับตัวนี้มันจะหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนตามเข็มนี่ มันจะออกนะครับสำหรับฝาหมุนนะครับ ด้านหน้า นะครับ เกลียวมันจะกลับนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็ไม่เป็นไร ตัวนี้ต้องเก็บไว้ดีนะครับกลัวไปแตะ รื้อออกมานะครับตามขั้นตอนนี้เลย ขันน็อต ด้านหน้านะครับ ด้านท้ายนะครับ แล้วเราก็จะทำการล้างนะครับ แกนนะครับ อ่าแล้วก็ จะเปลี่ยน เทอร์โมฟิวส์นะครับ อ่า ขาดไหมไม่แน่ใจว่าจะขาดไหมนะครับ อ่าแต่เราหมุนนี่ตอนแรกนี่มันรู้สึกว่ามันจะมี อ่ามีดังเสียงดังอืดนะครับแสดงว่าเทอร์โมไม่ขาดนะครับ อ่ะเรามาล้างแกนนะครับ อ่าตัวนี้ ต้องดึงสลักออกก่อนนะครับ อ่าเอามือประคองไว้เคาะๆหน่อย เคาะๆหน่อยเอาครีมดึงนะครับ อ่า นืดไป ใช้เบนซินนะครับ ชุบผ้านะครับเช็ดแกนเลยครับหมุนเลย ควงเลยครับ แต่คงแบนควง เพราะว่าถ้าแก่รุ่นนี้มันจะยากนะมันต้องตอกนะครับ มันต้องตอกสลักนะครับเพราะฉะนั้นเราล้างเอา เราใช้คัตเติ้ลบัดก็ได้นะครับ นี่เบนซินครับเบนซิน สะดวกง่ายที่สุด อ่าล้างเข้าไปใน ผ้าเลยครับเขาจะมีผ้าซับอยู่ข้างใน นะครับ ไล่คราบน้ำมันออก ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะงั้น น้ำมัน ที่คาอยู่นี่มันก็จะ ซึ่งมันหมดอายุนี่มันก็จะโดนความร้อนมันก็จะดูดออกมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรล้างให้มันสะอาด นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับแกนนี้ให้สะอาดเลยนะครับ ครับด้านในแกนก็จะมีผ้าเป็น คล้ายๆใย ใยผ้านะครับก็จะซับไว้บริเวณ ด้านในนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อบูชมันโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะดึงเอาน้ำมัน จากที่ชุบไว้นะครับออกมาเลี้ยงแกนนะครับ เราล้างทำความสะอาดนะครับตัวนี้ การล้างแกนก็ง่ายๆนะครับเราเอาผ้ามาเนี่ย ออกออกแบบสากๆเลยนะครับ ใช้แกนที่จะล้างนะครับ สวมเข้าไป ไขควงแย่หน่อยให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าไขควงออก นะครับ อ่าแล้วก็จะหมุนได้อย่างนี้นะครับ นะใช้น้ำมันเบนซินนะครับเช่นเคย โอ้แรง เนี่ยแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆจนคราบ น้ำมันมันออกให้ สะอาดนะครับ อย่าไปใช้กระดาษทรายอะไรขัดนะครับ แกนบูทนะครับ เนี่ย ทีนี้บูทมันจะสึกไม่สึกเนี่ยเราต้องดูเทียบนะครับ ดูเทียบตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีรอยดำนะครับ รอยเสียดสีนะครับพูดง่ายๆคือ มันเสียดสีกับบูทนะครับทำให้มีรอยนะครับ เราไม่ต้องเอากระดาษทรายไปขัดนะครับ เอฟ ซี เมื่อเราล้างอะไรดีนะครับไม่มีคราบน้ำมันแล้วนะครับ อย่าให้มีคราบน้ำมันเก่านะครับเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อทำให้ น้ำมันที่จะเราจะ เพิ่มเติมใหม่ๆเนี่ยมัน มันจะหนืดเร็วนะครับหมดอายุเร็ว เนี่ยใส่ปิ้งนะครับอ่ะลองใส่ดูอันนี้คือ บูทด้านหน้านะครับ อ่าใส่ดูเราลองหมุนดูนะครับ อ่าลองโยกโยกดูถ้ามันโยกได้เนี่ยเราเราต้องเปลี่ยนบูทด้านนอกใหม่นะครับ อ่าด้านในพอใช้ได้แกนด้านใน แกนบูทพอได้ครับ อืม อ่าแต่ถ้ามันหลวมมันคลอนเนี่ย ไม่ได้นะครับมันจะค้างนะครับเวลาเราเปิดนะครับ เนี่ยอันนี้แน่นนะครับ แน่นมาก ฝั่งนี้ฝั่งนี้บูทไม่มีปัญหานะครับ เราจะ ล้างเสร็จเราจะประกอบนะครับ ส่วนแกนด้านหน้านะครับก็จะมี มีไฟเบอร์นะครับมีผ้า มีใย คล้ายๆใยผ้านะครับ จะมาสวมใส่ตรงนี้นะครับ ตรงบูทนี้นะครับ เราเอาสองทีนะครับ น้ำมันสองทีมียี่ห้อหน่อย มา ชุบให้เขาเปียกนิดนึงนะครับไม่ต้องชุบเปียกเยอะนะครับแล้วก็เลี้ยงแกนสักหน่อย ยัดเข้าไปนะครับ ทำความสะอาดดีๆนะครับตรงเบ้านะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นฝาปิดอ่าตัวนี้ต้องตอกนะครับเราต้องใช้ ไขควงแบน สลักตอกนะครับเพื่อให้เขาอยู่ยึดอยู่ ตำแหน่งเดิมนะครับ ครับตอกอ่าสลักนะครับเนี่ยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ อ่าตอกให้เขาอยู่นะครับ กระแทกไปอย่างน้อยๆนะครับ อ่าก็อยู่แล้ว อืม เรียบร้อยครับเรียบร้อย ครับหลังจากขันน็อตสี่ตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับสังเกตดูเรามือหมุนนี่มันจะฝืดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราใช้ค้อนนะครับ อ่าค้อนตอกตรงมุมนะครับประมาณ สองสาม จุดนะครับ อ่า ทำไมถึงตอกครับเพราะว่า ให้มันสะเทือนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแกน ระหว่างไอ้ทุ่นกับ ขดลวดนะครับ มันก็จะ เห็นไหมครับมันก็จะ เข้าศูนย์นะครับ อาจะหมุนง่ายนะครับทีนี้ เราจะประกอบแล้วลองลองดูนะครับ อันนี้ตัวนี้แกนด้านหลังนะครับมันก็จะมีฟองน้ำเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ เอาสองทีใส่นิดนึงนะครับ อ่านิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆนะครับก็ใช้งานได้นานเหมือนกันนะครับสูตรนี้ เพราะว่าจาระบีอย่างดีเราก็ไม่มีนะครับ มันก็ใช้ประมาณนี้แหละครับ ส่วนแกนแล้วก็ ชุบน้ำมันนิดนึงนะครับสองทีนิดนึง อ่า ครับ ประกอบที่เดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมที่เดิม ตัวนี้เราใช้สาย cable tie รัดนะครับป้องกันไม่ให้มันหลุดนะครับ ทองแดงอย่าให้กระแทกนะครับ กระแทกนั้นได้เรื่องเลยนะครับ ใส่แกน ขันน็อตเข้าไปนะครับ ครับหลังจากประกอบแล้วครับเนี่ยหมุนติ้วๆเลยนะครับหมุนติ้วๆเลยแต่ก่อนเกียร์หนึ่งก็ไม่หมุนนะครับ อ่าก็ทำสูตรนี้ก็ แบบง่ายๆนะครับบ้านๆบ้านๆนะครับซ่อมแบบบ้านๆก็ใช้ได้อีกนานนะครับ มา สำคัญเราควรล้าง คราบน้ำมันคราบจระบีเก่าให้หมดนะครับอย่าให้มีคราบเหลือนะครับ เพราะมันจะเป็นต้นเหตุทำให้จระบีหรือน้ำมันที่เราใส่ไปเนี่ยมันหมดอายุเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเจลบีที่เกรดอย่างดีนะครับ มันจะทนความร้อนนะครับอายุการใช้งานนานนะ มันจะ ใช้ได้นานนะครับสำหรับ พัดลมที่มียี่ห้อนะครับ แบบบ้านๆก็ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวประกอบ